สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Thorne เนาะ ซึ่ง Thorne เนี่ยเป็น carry late game นะครับผมที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับ เป็น carry ที่ค่อนข้างที่จะต้องมีฝีมือในการเล่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าจะต้องมีการสับกระสุนนะครับ ซึ่ง ที่ผมใช้หลักๆก็จะเป็นฟ้า 3 นะครับผมแล้วก็ ม่วง 2 แล้วก็เหลือง 1 นะจะใช้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าผมก็สับกระสุนไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับ มาถึงก็ให้แนะนำ3ฟ้านะครับผม เพราะว่าจะได้มาช่วยจะได้เคลียร์ creep ไวๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าอีกทีมนึงเนี่ยอยู่ในระยะนะครับผมก็จะโดน วงสีฟ้าของเราด้วยนะครับ คราวนี้เป็น patch ใหม่เนาะ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็มาดักเนาะ เพื่อที่จะได้ต่อนะเผื่อเขาแหลมเข้ามานะเนี่ยครับผม นี่เขาเสีย flicker นะ ว่าเราทำได้ดีนะครับผม นี่เป็นเกมนี้เป็นแพนด้า roam นะ ก็จะแปลกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าแพนด้าเขาลืมเลือกตัวนะครับ แล้วจริงจังหวะเมื่อกี้นะครับผม แพนด้าควรจะให้ผมล้านนะ เรียกว่าผมจะได้ kill นะครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับผมแพนด้ากระโดดเข้าไปต่อเขานะ แต่ jungle เขามา gank ไวเหมือนกันนะครับ แต่ก็แพนด้าเรายังรอดมาได้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ <coughs> ก็ส่วนใหญ่นะผมจะเป็นเนี่ยครับผม2ม่วง1เหลืองนะจะคาไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเปลี่ยนยังไงเนาะ วันนี้เพื่อนเข้านะครับ แต่ป่าเราโดนเกือบตายเหมือนกันนะ แต่ไม่ตายนะครับผม นี่ครับด้วยความที่ต้นเกมเรายัง damage ไม่ค่อยแรงเนาะ เป็น Thorne นะมันต้องมีของในการเล่นนิดนึงนะครับ ว่าไม่งั้นเนี่ย จะยิงคนอื่นไม่ค่อยเข้าเนาะ นี่เราก็เดินกับเพื่อนเลยครับผม เดินตามเพื่อนไปเลยนะ แล้วก็ Thorne นะเป็นตัวที่สามารถไหลได้เหมือนกันเนาะคล้ายๆบัตเตอร์ไฟนะครับ วันนี้ก็ยิงไปทีหนึ่งเนาะ เพราะเวลาฆ่าได้หรือ assist เนี่ยมันจะ reset skill 2นะ ก็ไม่เชิง reset แล้วลด cooldown skill 2มั้งครับ ก็จะทำให้เราไหลได้นะครับ นี่ครับผมถ้าเกิดเราจะเคลียร์ creep ไวเนี่ยแนะนำให้3ฟ้าดีกว่าเนาะ แล้วก็เนี่ยครับเปลี่ยนมาเป็น2ม่วง1เหลืองนะครับ นี่เราก็ควรจะเก็บให้หมดเนาะเพราะว่าตัวเรา อย่างที่เรารู้นะถ้ามีของก็คือโหดนะ แต่จังหวะเมื่อกี้เพื่อนเรา ulti ไม่โดนนะไม่งั้น carry เขาตายนะ แล้วก็จังหวะนี้ก็มาเคลียร์ creep ให้เพื่อนเลยครับเพราะว่า mage อยู่บนเนาะขึ้นไปช่วยบนนะครับ เคลียร์เสร็จเราก็ลงไปล่างเหมือนเดิมครับผมพยายามเดินเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะ ถ้าเกิดว่า mage ไป gank นะครับผม ทำให้เราเนี่ย boost ตังค์ได้เยอะขึ้นเนาะ ยิ่งเรามีตังค์เราก็จะยิ่งโหดนะครับผม แล้วก็จังหวะนี้ครับแพนด้าเหมือนจะโดนดึงมั้งครับ แล้วก็โดนซีซีต่อเนาะก็เลยตายไปนะครับผม ความที่เป็นแพนด้าเนาะก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้นะ วันนี้ก็เดินมาดูข้างหลังไอ้เพื่อนนิดนึงเนาะว่าแบบ อีกทีมมาดักหรือว่าอะไรไหม วันนี้ผมเห็นแล้ว ว่าเขาตีอยู่นะครับผมเลยเปลี่ยนเป็น3ฟ้าผมเพื่อให้มันตีสเปซเนาะไปโดนทีนึงก็ยังดีครับ แต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนมั้งครับ ว่าเลือดไม่ลดเนาะ เนี่ยผมเราเปลี่ยนเป็น3ฟ้านะ แล้วก็โทนนะผมพยายามไม่ต้องยืนแหลมมากก็ได้นะครับผม จังหวะนี้เพื่อนเราโดนแล้วนะโดนดักนะครับผม แต่ไม่เป็นไรเนาะ เพราะผมฟรีนะเมื่อกี้ผมกระโดดเข้าไปพลาดเนาะ นี่เวเลสมาเนาะแต่ไม่ได้ต่อนะครับ โอเคแล้วก็จังหวะนี้ครับผม เพื่อนเรากระโดดเข้าไปสวยนะ นี่ผมก็รอเล่นเหมือนกันครับผมเนี่ยผมอันนี้แก๊กเข้ามาพลาดนะ โดนเพื่อนผมเล่นนะผมนี่ผมยิงไปนะตายนะครับ นี่ผมรอดมาเกือบรอดนะครับผม นี่ผมฉีกนะแต่นี้จังหวะนี้เขาปาดอกมาโดนพอดีครับผม แต่เพื่อนเราก็โอเคไปเก็บได้หมดเลยนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมจังหวะนี้นะ พอเสร็จแล้วเราก็กลับเลนเนาะนี่ผมตีให้เพื่อนเปิด Dark Slayer นะครับผม แล้วผมก็วิ่งตามไปเนาะ แล้วก็ skill 2สามารถสไลด์ข้ามหินได้นะ เข้าไปยิงจังหวะนี้เขาเข้ามานะเขาพลาดนะนี่ผมยิงฟรีอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ ulti นะ ถ้าผม ulti ก็อาจจะต่อได้เยอะกว่านี้เนาะนี่ครับผมจังหวะนี้เพื่อนเราเข้านะเรา ulti เข้าไปเลยครับ แต่ก็เขาตายไปก่อนเนาะอันนี้ก็รอตอดเนาะ เนี่ยผมยิงไปเลยนะ นี่กาลีเราเข้ามาช่วยด้วยนะครับก็ถือว่าดีเนาะ เราก็ยิงป้อมเลยครับพยายามตอดป้อมให้ได้เยอะนะครับผม ถึงแม้ว่าจะยัง5 นาทีแล้วนะครับก็พยายามตอดป้อมให้ได้เรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็รอครับผม ยืนก็ยืนในพุ่มก็ได้ผมแต่ยืนแบบไม่ต้องลึกมากนะ ยืนให้แบบเราสามารถหนีออกมาได้นะครับ นี่ก็พยายามดู minimap นะว่าอีกทีมอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ผมตีลากออกมานะ ว่าผมยังไม่รีบจะเปิดนะนี่เห็นไหมครับ ถ้าผมเปิดเมื่อกี้ผมอาจจะโดนเขาเข้ามาล้านได้นะ นี่ผมเห็นแล้วว่าแก๊กมาเนาะนี่ต้องเอี้ยวตัวหลบนิดนึงเนาะ นี่เห็น creep ตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่เอาดีกว่านะเรา warp กลับบ้านดีกว่านะ safe ดีกว่านะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ ผมขึ้นไปรับกลางให้เพื่อนนะ เพราะว่า mage เราอยู่ล่างนะครับ อย่างหนึ่ง mage เราก็ตายด้วยเนาะ นี่ก็เลยต้องมารับกลางแทนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย creep จะเข้าป้อมนะครับ แล้วก็เป็น5 นาทีแล้วด้วยเนาะ ก็คือถ้าไม่รีบเคลียร์ creep เนี่ยก็คือป้อมแตกได้นะครับ วันนี้ผมเดินอ้อมหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า mage เขาอยู่ไหนนะครับ ในนี้ mage เขาเพิ่งโผล่นะ นี่ครับผมโดนนาคอสดักนะ ถ้าเมื่อกี้ผม นี่ผม flick เข้าไปเลยนะ เพราะว่าเขา skill หมดละ ว่าผมดู skill เขาอยู่นะว่าเขาใช้ skill อะไรไปแล้วบ้างนะครับ ถ้าเมื่อกี้นะถ้าผมเดินตรงไปเนี่ย มันจะโดนนาคอสดักตายก่อนก็ได้นะครับ ว่าเพื่อนเรายังอยู่ข้างล่างอยู่เลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเดินอ้อมได้ก็เดินนะ ถ้าแบบอีกทีนึงเนี่ยหายนะครับ คือจังหวะนี้ป้อมล่างแตกแล้วนะ เพราะว่าแพนด้ากันไม่ทันนะ ผมก็ต้องสลับเลนเนาะ ก็ยังเป็นธรรมเนียมแบบเดิมนะครับผมว่า <laughs> ถ้าป้อมแตกก็สลับเลนนะครับ ที่จังหวะนี้ผมเปลี่ยนเป็น2กระสุนสีฟ้าเนาะ นี่ผมสไลด์ไปยิงนะ ก็ยิงไปครับผม ก็เปลี่ยนเป็นผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ครับผมกระสุนเนาะ กระสุนเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าสับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็สับเอาที่เราแบบถนัดเนาะเราชินแล้วนะครับ วันนี้ mage ควรจะไปกลางนะ ไม่ควรจะมาช่วยบนนะครับ ควรที่จะไปเคลียร์ creep จังหวะเมื่อกี้ก็คือเห็นใน minimap เนาะ แพนด้าเปิดเลยครับผมก็ถือว่าแพนด้าทำดีนะ จังหวะนี้ได้ fight ได้ตีนะ ยังดีครับผมที่กลางไม่มีใครไปนะ อีกทีมหนึ่งนะครับ ทีนี้นาคอสฝืนการบ้านไปหน่อยนะ เนี่ยผมโดนผมยิงนะ ขนาดไม่มีกระสุนนะเมื่อกี้ก็คือยิงแรงแล้วนะครับ นี่ครับผมค่อนข้างฟรีนะ ก็คือได้2ชิ้นแล้วเนี่ย คือค่อนข้างแรงแล้วนะครับ อีกอย่างเนี่ยผมได้ kill ไป5ตัวด้วยเนาะ ดูว่า Thorne เนี่ยเป็น carry ปาฏิหาริย์อีกตัวเลยนะ ถ้ามีของก็คือแบกได้นะครับผมแต่ขอแค่ให้ได้ยิงฟรีแค่นั้นนะครับ วันนี้เพื่อนไปกลางเนาะ แล้วก็โอเคลงไปกลางนะครับ นี่ล่างมังกรออกมานะ นี่ผมเดินเข้าพุ่มเลยครับ ผมมั่นใจว่าอีกทีน่าไม่มีเนาะ แต่ผมเดินไปโดน skill หนึ่ง mage เขาพอดีนะ ก็พลาดไปเนาะ นี่ก็ยืนลึกๆนะครับผม เพราะว่าเขาก็ต้อง skill check อีกรอบนึงเนาะ โอเคพอเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เดินอ้อมนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าตรงนั้นมีใครบ้างนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ carry เขาออกมานะ วันนี้ผมเคลียร์ creep นะ ผมเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ว่าเรื่องผมไม่พร้อมเล่นนะ เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็โอเคถอยมาลึกๆหน่อยนะครับผม วันนี้ก็โอเคมาฟาร์ม creep นิดนึงเนาะ นี่เราเอาดีกว่านะ เพราะว่าแพนด้าเลือดน้อยละ แล้วก็แพนด้าควรจะกลับบ้านได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาจะเคลียร์ creep แนะนำไม่สามฟ้านะอันนี้ก็ พยายามสับกระสุนดูนะว่าจะได้ยิงใครบ้าง นี่ ได้ยิง ลงไปนะในวันนี้ผมยิงไปผมหนีเลยนะ เพราะว่าผมคำนวณ damage แล้วว่าเขาตายแน่นอน เขาเลือดเขาน้อยนะเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปไล่ตีเขานะครับ เพราะเขาเป็นอมตะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือดน้อยเนี่ย แล้วแบบโดนเรายิงไปทีเนี่ยก็คือตายแน่นอนนะครับ แต่แค่รอเวลาตายแค่นั้นนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็ขึ้นไปบนจะไปเคลียร์ creep ไวนะ แต่จังหวะนี้เขาหายหมด map นะ ผมไม่กล้าโผล่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เขามาเยอะนะ โอเคแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยผมเดินหลบนิดนึงนะเวลาเจอแก๊กนะผมพยายามมี step นิดนึงนะครับ วันนี้ก็เรียกเพื่อนรวมเนาะ ให้เพื่อนมาช่วยเคลียร์ creep นะครับ หน่อยเขาเข้ามาปล่อย ก็ส Dark Slayer นะนี่ผมต้องถอยก่อนนะ นี่ต้องเล่นระยะดีๆนะเห็นไหมครับ เขา flicker ใส่เนาะ บางทีเราก็ต้องใช้ sense นิดนึงนะครับว่าโอเคแก๊กเนี่ยเวลา ยืนอยู่ๆก็ยืนดูดเฉยๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะมี flicker นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นระยะเขานิดนึงเนาะ เห็นก็จังหวะนี้ก็มาคีๆพวกผมมาฟาร์มนิดนึงเนาะตอนนี้ก็ แย่งป่าฟาร์มได้แล้วนะครับ เพราะผมเนี่ยเป็นตัวค่อนข้างแบกแล้วนะ แล้วก็จังหวะนี้มาเคลียร์กลางแล้วแต่ไม่ได้เราได้คนแทนนะ พอได้คนเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ผมกล้าจะกลับนะแต่ผมไปช่วยเพื่อนนะครับผมทำ damage เนาะ แต่ด้านโดนฟอร์เรนฆ่าตายไปด้วยนะครับก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะจังหวะเมื่อกี้ เพราะผมโดน shutdown เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เกมก็ไม่ได้นับไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับ โอเคแล้วก็จังหวะนี้นะครับก็ดูเพื่อน fight ไปก่อนเนาะเราก็ค่อยๆวิ่งไปครับผม ต้องรีบนะโอเคจังหวะนี้เราได้เข้าได้นะครับก็ skill 2เข้าไปเลยนะ กระโดดเข้าไปยิงเลยนะครับยิงยิงยิงช่วยเพื่อนตีเนาะ ไม่ทีพอตายหมดแล้วนะอันนี้ผมดูนะว่าเหลือใครนะครับ ก็คือเหลือ carry เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมตีบ้านแล้วนะตีบ้านก่อนนะครับผม ตีไปเลยนะตี creep ให้ตีนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยตีได้แค่ target เดียวเนาะ ฉะนั้นก็ตีป้อมไปก่อนนะครับ แต่เราก็มา invade เขานิดนึงนะโอเคจังหวะนี้ผมได้มุลามาสะละ ก็ของเกือบ full นะเหลือแค่ก่อเกิดนะครับ วันนี้ก็คือเราแค่ต้องยืน position ดีๆแล้วหาจังหวะยิงฟรีให้ได้นะครับ จังหวะนี้ผมมาขอ buff เขานะ ก็ late game แล้วก็ป่าก็ควรจะให้ buff carry ได้แล้วนะครับ อย่างในตัวผมเนี่ยเป็น carry ที่ late game นะโหดนะครับ ขอแค่ได้ยิงฟรีก็จะเล่นง่ายนะครับสำหรับทีมเราเนาะ นี่ฟอร์เรนมานะผมยังไม่สไลด์นะครับผม เอาไว้สไลด์หนีดีกว่านะ จังหวะนี้ฟอร์เรนเข้านะผมเลือกตีคนแทนนะครับผม เลือกที่จะตีคนแทนนะเพราะว่า object ไม่เป็นไรครับผม นี่นาคอถึงตัวนะแต่ผมก็ยังได้ยิงอยู่นะครับ แล้วคนนี้ flicker ทันพอดีนะผมมือไวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ flicker เนี่ยผมโดนดึงไปตายแน่นอนครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะผมก็คือผมฆ่านาคอสได้เนี่ยผมก็ แทบจะ reset skill 2นะ ทำให้ผมเนี่ยเป็น skill 2กระโดดออกมา1จังหวะก่อนนะครับแล้วค่อย flicker เนาะ ให้ผมรอดออกมาจากช็อตเมื่อกี้ได้นะครับ ก็ อย่างที่บอกผมเล่น Thorne ก็ต้องมี step นิดนึงเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เกมนี้เนี่ย โรมมิ่งเราเป็นแพนด้าซึ่งไม่สามารถกันเราได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองดีๆนิดนึงเนาะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับแพนด้าเดินขึ้นไปนะผมก็เดินขึ้นไปเหมือนกันนะแต่ แนะนำอย่าเพิ่งรีบสไลด์เนาะ วันนี้ก็หามุมยิงดีเนี่ยจังหวะนี้ผมสไลด์ปุ๊บผมโดนดึงนะก็เลยตายเลยนะ ไม่ได้ตีเนาะก็เลยแบบตายไวมากเลยครับ ไม่ได้ยิงก็คือ damage หายไปเยอะนะ ก็ Thorne นั้นเป็นตัวที่เลื่อนไม่ค่อยเยอะนะครับ skill หนีก็มีแค่ skill 2แหละ ถ้าไม่มี flicker ก็คือแบบ ก็แทบจะขาดตายเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นอย่างที่บอกการยืน position ดีๆเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับสำหรับการเล่น Thorne เนาะ อันนี้ผมเรียกรวมมานะอันนี้ผมกะจะสไลด์ไปยิงนะแต่ผมไม่รู้ว่า พุ่มเนี่ยพุ่มซ้ายพุ่มขวาเนี่ยมีใครบ้าง วันนี้เพื่อนเราโดนนะนี่ครับผม ผมก็พยายามยืน position ลึกๆหน่อยนะครับ เพื่อกันเนาะวันนี้ผมเนี่ยมัวแต่ดูขวาเนาะ ผมเดินเข้าซ้ายนะครับแต่ผมไม่รู้ว่านาคอสอยู่ซ้ายเนาะ ก็เลยตายไปเลยนะครับด้วยความที่นาคอสเนี่ยมีของด้วยเนาะ เนี่ยออกเป็น full damage ด้วยนะครับผมโดนชุดหนึ่งก็ตายเหมือนกันนะ ก็ผ่านไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ reset ใหม่เนาะ เสร็จแล้วนะครับก็พยายามอย่าเดินลึกมากนะเนี่ยครับผมเดินอ้อมๆหน่อยนะจังหวะนี้ก็คือเขาโผล่มาให้เราเห็นก่อนนะครับ นี่ต้องเดินอ้อมนิดนึงเนาะไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ เราต้องยืนแบบตำแหน่งดีๆนิดนึงเนาะยืนไกลๆเลยนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนเป็น3หมอ แล้วก็3ฟ้าผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าผมจะเอามายิง1 target ให้ตายก่อนนะครับ3ฟ้านี่จะเอาไว้ยิงตอน team fight นะครับผม แบบอีกทีมขึ้นบ้านอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอีกทีมอยู่กันกองกันเนี่ยน่าใช้นะ วันนี้ก็ พยายามหา position ดีๆแต่ไม่ได้ครับผมเพื่อนเรายืนลึกเกินไปนะ ผมก็พยายามจะยิงแล้วแหละแต่แบบมันยิงไม่ได้จริงๆนะ แล้วก็เอี้ยวตัวหลบไปนิดนึงนะแต่เมื่อกี้ครับ ที่บอกครับผมเล่น carry นะผมเจอแก๊กก็ต้องมี step นิดนึงเนาะ จังหวะนี้ผมกะจะมาเคลียร์ creep เนาะ อันนี้ผมยิงเร็วไปนะเพราะว่า creep ยังเดินเข้ามาไม่ถึงนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องรีบก็ได้ผมเรารอกันในเลยนะข้างนอกไม่ดีครับถ้าเราตายเนี่ยก็คือ ก็น่าจะเสียเปรียบมากนะอาจจะแพ้ได้เลยนะครับถ้าเราตายเนาะ นี่ก็พยายามเล่นดีๆนะนี่เขาเข้ามาแลกกับผมนะ ไม่เป็นไรครับผมก็ยิงมานะวันนี้แพนด้าก็โดดเร็วไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาเข้ามาผมยิงไปทีนึงก่อนแล้วค่อยสไลด์ออกนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เซตเขียวไว้นะ ก็เลยไม่ได้กดซื้อเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวไม่ทันเนาะ จังหวะนี้ก็ถือว่าโอเคยังกันบ้านได้อยู่นะครับ ผมไม่ตายด้วยเนาะ ถ้าผมตายไปเมื่อกี้ก็คือ อาจจะเสียเปรียบหนักกว่านี้นะครับ วันนี้ป่าเขาตายเนาะ นี่ก็ให้ไอ้นี่เปิดพุ่มก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็โอเคมาตี buff นะ จังหวะนี้แกก็ไม่ดึงคนเดียวนะ เนี่ยผมแล้วติดเลสผมด้วยนะ ก็ตายไปนะครับ ถือว่าแกเขาพลาดนะ ถือว่าค่อนข้างโยนเลยแหละครับ เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวเนาะ ก็ God Slayer เกิดแล้วด้วยนะครับ นี่ก็มาขโมย blue เขานิดนึงนะ อ๋อแล้วก็ passive Thorne แล้วผม มันจะเปลี่ยนลด cooldown เนี่ย ทุกๆกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เป็น damage นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Thorne จะไม่มีลด cooldown นะ แต่ถ้าเกิดออกของลด cooldown ก็จะได้ damage มาแทนนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ผมก็รีบเคลียร์ creep ตัวนี้เลยนะ เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บเดินหนีเลย เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะ สามารถเปิด พุ่มให้เราเห็นได้นะ นี่เพื่อนเห็นแล้วว่าโอเคฟอร์เรนอยู่ในพุ่มนั้นเนาะ เพื่อนยิงเนาะแต่ไม่โดนนะผมเขาจะหนีไปแล้วนะ โอเคแล้วก็จังหวะนี้นะผมควรจะมากับ God Slayer นะอันนี้ผมเปลี่ยนของนิดนึงเนาะ ผมอยากได้แดงแรงๆไปเลยนะครับ ก็เลย ออกเป็นดาบแดงเนาะอันนี้ผมยิงไปทีเดียวนะครับผม เพื่อให้ creep มันเดินช้านิดนึงเนาะ แต่ที่ยิงไปเนี่ยเพราะว่าให้เลือด creep เนี่ยมันลดหน่อยนะครับ เพราะแบบนี้เนี่ย God Slayer จะบางขึ้นเนาะ เกาะการกายภาพเกาะเวทจะบางจะน้อยลงนะ นี่ผมสไลด์เข้าไปยิงนะยิงฟอร์เรนนะครับแต่ฟอร์เรนเขาเข้าไม่ถึงตัวผมนะ วันนี้ผมยังได้ฟรีอยู่นะนี่ผม flicker ไปนะแต่อีกทีไม่มีใครตายเลยนะ แล้วก็จังหวะนี้แพนด้าทำสวยนะครับผมไปดักได้นาคอนนะ วันนี้ผมไม่ไล่นะครับ ผมก็ไล่ด้วยเนาะ <laughs> ว่ามาทางนี้พอดีนะครับนี่สไลด์ยิงโดนทีนึงก็คือได้ขัดเขาแล้วนะ เขาไม่มีบูเลยนะครับ ก็ตายไปเนาะ นี่เราได้เปรียบแล้วครับเราได้ jungle เข้ามาแล้วนะ แล้วก็จังหวะนี้ฟอร์เรนเหมือนจะเข้ามาแต่ผม ไม่ถึง position ที่จะยิงถึงนะ ก็เลยได้ตี creep ไปก่อนนิดนึง นี่ค่อยๆเล่นครับผมเนี่ยเราสไลด์มายิงนะ วันนี้การีเราทำสวยครับผมเราได้ตัด mage เขานะเหลือแค่ฟอร์เรนกับแก๊กเนาะ นี่ก็ยิงไปเลยครับผม เนี่ยเอี้ยวตัวหลบนิดนึงนะ นี่ก็ยืน position ดีๆนะครับผมไม่ให้โดนดูดนะ แล้วก็ผมก็ได้ยิงฟรีเนาะจนจบ fight เลยนะครับ แล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะ เนี่ยผมพยายามยืนยิง position ดีๆเนาะ อย่างเราตีบ้านเลยนะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Thorne เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะครับผม ไปเล่นใน rank COV ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเล่นโซโล่ก็จะเล่นยากหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดมากับเพื่อนก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับผม หา support ที่เล่นกับเราได้ดีเนาะ เล่นด้วยกันก็จะชนะแบบง่ายๆเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ